เป็นหนึ่งในบุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกจากชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน และสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เข้ารับรางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Awards สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลส่งเสริมธุรกิจการพัฒนาเศรษฐกิจ โครงการครั้งที่ สิบสี่ คือกัปตันป๊อป คุณฐานัญญาไกรเทพ หนึ่งในทีม The ICON Group สาวนักบินมากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ที่ปัจจุบันขอเปลี่ยนเส้นทางอาชีพ สู่วงการทำธุรกิจออนไลน์ พร้อมเปิดสอนออนไลน์ ร่วมกับโค้ชกิ๊ก ให้กับผู้ที่สนใจ เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ ที่เน้นรวดเร็ว รวบรัด ได้ใจความ และต้องปัง ซึ่งรายได้ทั้งหมดจากการเปิดสอนโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิโค้ชกิ๊ก Academy เพื่อนำไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆนั่นเอง